สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำศิราภรณ์จากลูกปัดคริสตัลกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำ อ่ากลีบดอกใหญ่นะคะ สิบห้าดอกค่ะ จำนวนห้าชั้นนะคะ ในแต่ละกลีบนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำชั้นที่หนึ่ง แล้วก็เรียงไปชั้นที่สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็เรียงมาเป็นสี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ เราจะทำทีละชั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งห้าชั้น แล้วก็เรียงลงมาใหม่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะทำชั้นที่สองค่ะ อันนี้เป็นชั้นที่สองนะคะที่เราทำ นี่นะคะ แล้วก็จะสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ให้ลวดนะคะ ไม่พันหรือว่าไม่ติดอยู่กับคริสตัล ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ชั้นที่
ที่สามค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงชั้นที่ห้าแล้วก็เราก็จะทำเรียงมาเป็นชั้นที่สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำกลีบดอกเล็กทั้งหมด ยี่สิบห้ากลีบนะคะ เราจะเริ่มจากชั้นที่หนึ่ง และชั้นที่สอง จากนั้นก็ชั้นที่สามนะคะ เราก็จะใส่เหมือนชั้นที่หนึ่งก็คือคริสตัลหนึ่งอันค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เราจะใช้ แล้วเราก็จะทำเหมือนกลีบดอกใหญ่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะน้อยกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นกลีบดอกเล็กค่ะ นี่คือชั้นที่สองนะคะ ที่เราใส่เม็ดคริสตัลไปสอง อันนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ แล้วก็ได้เป็นกลีบดอกเล็กค่ะ เอ่อทำทั้งหมดนะคะ ยี่สิบห้ากลีบค่ะ เราจะใส่ คริสตัลสีแดงลงไปค่ะหนึ่งชั้นและจากนั้นนะคะเราก็ จะใส่ คริสตัลใหญ่นะคะที่เป็นสีขาวนะคะที่เป็นหยดน้ำค่ะ ใส่ ลวด ทั้งสองทั้งสองด้านนะคะใส่ลงไปตรงกลางของเม็ดหยดน้ำนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมารวมช่อนะคะ เราจะเอากลีบดอกใหญ่นะคะทั้งหมดห้าดอกค่ะ แล้วก็กลีบดอกเล็กนะคะจำนวนห้าดอกเหมือนกันค่ะ เราจะมารวมดอกที่หนึ่งดอกที่สองและดอกที่สามค่ะเอามารวมกันเป็นหนึ่งช่อนะคะจากนั้นเราก็จะเอา เกสรดอกที่เราทำนะคะมาประดับตกแต่ง ข้างๆนะคะเพื่อให้สวยงามค่ะและนี่ก็คือ ศิราภรณ์จากลูกปัดคริสตัลค่ะ